คนคือบ่มีคนดีพี่น้อง พวกคือสง่า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาไว้มา มาบ้านคำแหงเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ้านคำแหงเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้มาไว้มานา นาอยู่บ้านคำแหงเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันน่ะ มาเบิ่งอันสวน สวนปลูกมะ ข้าวโพด ปลูกมะอัน แตงเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว <laughs> ก็สิพาพี่น้องมามาเลาะเบิ่งซะก่อนเนาะ น้องชายเพิ่นกำลังตัดอันน่ะ ตัดต่อเฟือง สิเบิ่งแม่เพิ่นว่าสิลงมาปลูกข้าวโพดนำมันลงมา เนี่ยให้พี่น้อง เบิ่งก่อนเนาะ โอ้ เพิ่นอันนั้นเพิ่นปลูก เพิ่นสิปลูกอัน ปลูกมะข้าวโพด แต่ว่าต่อเฟืองหลายก็เลยเพิ่นก็เลยตัดต่อเฟืองแต่เพิ่นบ่มี น้องอันน้องเพิ่นบ่มีเครื่องตัดบ่ไว้ก็เลยเอามาให้แต่บ้านเนาะเครื่องที่หาตัดข้าวตัดหญ้านะพี่น้องมาตัดต่อเฟือง ตัดต่อเฟือง ตัดผักขะแยง เอาใจเราตัด ตัดอันน่ะ ตัดผักขะแยง เพิ่นอันนั้น เพิ่นทางเอาพี่น้องนี่นะ ทางเอามันก็บ่ละเอียดเนาะมันก็บ่แล้วง่าย ก็เลยโทรมาถามเพิ่นเพิ่นว่า มีอันน่ะเครื่องตัดว่าตัดได้อยู่บ่เพิ่นว่า ได้อยู่คันได้เอามาตัดให้แหน่แหน่ ก็เลยเอามาตัด หาก็มาฮอดวังเที่ยงหากินข้าวหาก็แล้วพี่น้องแล้วก็ลงมา นี่กัน น้องชาย มันกำลังตัด อย่างนี้ก็ได้ ไม่พอใจใจอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เออแกล้งไปแกล้งมาโลด นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ ในเรื่องในเรื่องเป็นไว้ เพิ่นก็อันนั้นเนาะ เพิ่นบ่มีเครื่องมีแต่ว่ายืมแต่ก่อนก็ยืมเพิ่นใหญ่มาแล้วก็ตัดแล้วก็สิสิตัดบ่เก่งปานใด อ่าแต่ว่าบ่ไว้นี่ใช้ดูเนาะใช้มาหลายปีแล้ว สองสามปีแล้วก็ได้ก็สิใช้เก่งแหน่เลย เครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าก็ได้ตัดข้าวก็ดี ตัดข้าวก็ได้เบิด ทุ่งสองทุ่งพี่น้องอยู่บ้าน เดี๋ยวจะหน่อยจะสิตัด มาจับกล้องให้แน่ สิตัดสิตัดให้เบิ่งนี่ เดี๋ยวมาไว้สิตัดช้อนเพิ่นพี่น้อง
ฟ้านี่ฟ้าทั้งน้ำมันเลื่อยเขาขายแพงอยู่บ่
แล้วก็ สิบห้าพัน
บ่เดี๋ยวสิมาซื้อมาใส่
เออ สงสัยของไม่ใช่
ของเนี่ยเจ๊จริงเลย มันก็มันไหลเกี่ยวเกี่ยวเป็นน้ำค้ามันเหรอ
เปลี่ยนลูกยางกันใหม่
บ่อืมไปเทียบเลยกัน
มันนี้บ่าวไวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าสวนหมักแตงแต่ว่ายังบ่ยังบ่ทันเกิดยังบ่ทันเกิดพี่น้องเป็นร่องเป็นร่องอยู่เนาะยังเว้นเบี้ยเออเกิดแล้วหาเห็นแตกขึ้นมาน้อยหนึ่งแจ๊ะแจ๊ะนี่มีสวนหมักแตงเพิ่นเออแต่ก็สิมีอันอันนะพี่น้องเพิ่นมาปลูกน้ำมาปลูกน้ำเพิ่นมาไถแล้วก็เออทางเนาะแต่ทางเอา <laughs> เออสิง่ายอยู่ดอกเพราะมันเอาไว้เอาเครื่องมาให้แล้วมันถ้าต่อเครื่องถี่ๆเนาะทางมัน เราจะพาพี่น้องไปเบิ่งพูน ทางบอนเพิ่นไทย หญ้างามงามพี่น้อง หญ้าหลายหลายแท้แต่อย่างนั้น งัวมากินเนาะอันนี้มันหาไกลกัน เออเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง มาเบิ่งบอนเพิ่น ไถปลูกกัน คือสิแม่นร่องข้าวโพดมันทรง ไถเอาขึ้น ไถเป็นคู่เป็นคู่ไปเรื่อยๆ เทื่อนี้แม่นนา มาไว้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเกษตรได้ในอนาคตแน่นอนเลยเนาะ แต่ว่ายังนะเฮ็ดยังเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ กำลังเรียนเฮ็ดปีปีที่สองเนาะ อ่า อ้าว เจ้าสิจูดรถบ่นี่นะ <laughs> สิจูดรถบ่นี่คือเอาเพื่องใส่ <laughs> เออ ใส่ตีนอันอันนี้ไทยเลย เออใส่หมากเดียวเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาสิมาอัน เบิ่งเจ้าของสวนเพิ่น อ่าสวัสดีเจ้าของสวนนั่น
สวัสดีจ้าพี่เนาะ
อ่ะปัจจุบันนี้เจ้าเจ้า อันนั้นเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเนี่ยเนาะ
แม่น
โอ้เป็นนักศึกษา
โอ้เพิ่นเป็นนักศึก
เรียนอยู่ วิทยาลัยครูสวรรณเขต
วิทยาลัยครูแล้วเพิ่นว่าไว้แน่พี่น้องบ่ไว้บอก
เออ
วิทยาลัยครูแขวงสะหวันนะเขต
นั่นแหละ วิทยาเขตโดย
เพิ่นเรียนอ่าเกี่ยว เจ้าแบบว่าเรียนแบบใดเนาะ
เรียนครูภาษาอังกฤษ
ครูภาษาอังกฤษ บัดนี้มื้อนี้ เจ้าหยุดบ่หรือว่าแนวใด
แม่นแหละอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์
มีวันเสาร์วันอาทิตย์
ลงมาเฮ็ดสวนสลีเนาะซอยอัน อีแม่หั้นแหละ
เออเพิ่นเฮ็ดสวนสาลีสะแม่
โดย
แบบว่าครูครูบ้านนอก <laughs> พี่น้อง เพิ่นก็แต่ยังบ่ทันยังเจ้ายังบ่ทันได้ออกเฮ็ดเวียกเลยเนาะ
ฮะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกกำลังเรียนอยู่เลยเนาะ
ยัง ยังยังกำลังเรียน จบปีนี้แหละ
อ่า จบปีนี้
จบมากับฟังไปแปลงไหนกัน
ยังบ่รู้ทางไปเนาะพี่น้อง จักสิไปเรียนอยู่ไสอยู่เวียงบ่หรืออยู่ไสก็ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
เพิ่นยังบ่รู้ วันหยุดก็สิมาเฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดสวนลงมือ
สิลี
เลี้ยงงัว <laughs> อยู่บ้านเรา
จักสิได้ไดแหละ โอ้ย
จะพายธงหยังเนาะนี่นะ
หึ ถุงโทรศัพท์
ธงกันเพลงจะบ่
ถุงโทรศัพท์ถุงเพลง
<laughs> ละมาช่วยแม่เราอะเฮ็ดสวนเนาะ แต่สิปลูกจักไร่
สามให้ เอาความขัดไม้เพิ่มสามให้กันละ
มาซ้ำ ทำให้ น้ำได้สละสาว ตันเอาบ่ น้ำนะอัดเอาบ่ เออ เออ <laughs> ไล่มาแต่ทางเทิง สิอัดน้ำมาแต่ทางนี้ มันสิมีคลองน้ำมาพี่น้องป้ามีแต่หญ้าพันธุ์ปีนี้หญ้าพันธุ์หลายดี